ขั้นตอนการเปลี่ยนรถ Emergency เวรบ่ายนะคะ ถ้าหน่วยงาน ร้องขอมาให้เปลี่ยนรถ รถ Emer เราจะมีสองประเภท คือ รถ Emer ผู้ใหญ่ นะคะ แล้วก็ รถ Emer เด็กบวกผู้ใหญ่ ซึ่งเราเรียกง่ายๆว่ารถ mix หน่วยงานแจ้งว่ามีการใส่ tube หรือเปิดใช้รถไป อ่าอยากให้ in charge หรือเจ้าหน้าที่ แอล จี ที่รับโทรศัพท์ ถามหน่อยว่ารถผู้ใหญ่หรือรถ เด็กบวกผู้ใหญ่ เราจะได้นำส่งได้ถูกต้องเนาะ เราก็นำรถที่พร้อมใช้ โดยมีสายคาด Verify เขียน วันบันทึกลงวัน expire เรียบร้อย วัน expire จะนับ สิบห้า วัน ตั้งแต่วันที่ Verify แล้ววันที่จ่ายไป จะต้องเป็น สิบห้า วันรวมทั้งหมดเนาะนี่คือรถพร้อมจ่าย เสร็จแล้วเราก็จะมาลง รายการยืมคืน ให้ตามรายการ นี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนึงว่ามัน
มีนะ C
หน้าตาเป็นยังไงบ้างเนาะ
ด่วนไหมคะพอดีตอนนี้มันเป็น
มี หมายเลขที่ยืมก็คือ
แล้วทีนี้หน่วยประสานสิทธิ์เขาก็
สมมติว่าครูมารถผู้ใหญ่หมายเลขศูนย์ห้า เราก็ใส่หมายเลขลงไปที่ยืมคือศูนย์ห้า ส่วนที่คืนเราค่อยลงเมื่อเราไปเปลี่ยนลงมานะคะ ก็ลงรายการตามนี้ก็ให้ มีเจ้าหน้าที่หอผู้ป่วยที่เราไปส่งเซ็นรับด้วยที่หนึ่งค่ะ อันนี้คือเสร็จสิ้นในใบยืมนะคะ